เกมโชว์แรกใช่ไหมคะ ของช่อง สาม คืออะไรเกมอะไร
เมื่อกี้เห็นอาต๋อยไตรภพแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่น่าจะอยากรู้ว่าคือรายการชื่ออะไรไปดูกันเลยคำตอบฮะ
อ่า ค่ะ
รายการ Variety Game Show คืออีกหนึ่ง Infinity Happiness ที่ไทยทีวีสีช่อง สาม นำเสนอให้คุณผู้ชมตลอด ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา ย้อนกลับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
ย้อนกลับไปปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด พิธีกรมากฝีมือไตรภพลิมปพัฒน์มาร่วมงานครั้งแรกกับไทยทีวีสีช่อง สาม ในบทบาทผู้จัดและพิธีกรรายการเอาไปเลย ถือเป็นจุดเริ่มต้นของรายการเกมโชว์แรกของสถานี
ตอนนั้นเราตื่นเต้นกันมากเราจำได้เลยบรรยากาศของประเทศชาติหรือของสังคมโทรทัศน์มันแตกต่างจากสมัยนี้มากแต่อันนึงที่ที่ทำแล้วรู้สึกว่ามันจะสร้างความรู้สึกปรากฏการณ์ให้กับช่องสามเลยก็คือรายการฝันที่เป็นจริง มันเป็นช่วงชีวิตของการทำงานหรือการทำรายการที่มีความหมายและมีความสุขมากๆและเป็นประโยชน์กับสังคมเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
วิชาที่ได้ไปอย่าได้ไปดูถูก
ทางรายการของเราฝันที่เป็นจริงขอยกย่องคุณลุงว่าเป็นบุคคลตัวอย่างที่ดีที่สุด
ที่สร้างชื่อเสียงให้กับช่องสามเป็นอย่างยิ่งก็คือเกมเศรษฐี เหลืองแดงเป็นสีประจำมหาวิทยาลัยใด
ข้อที่สองครับเป็นคำตอบสุดท้าย
ถูกต้องครับ เกมเศรษฐีนี่เป็นรายการซึ่งมีเรตติ้งสูงที่สุดในประเทศจำได้เลยตอนเย็นๆตอนนั้นนะฮะเราจัดรายการเสาร์อาทิตย์นะถนนว่างครับถนนว่างจริงๆคนรอดูเกมเศรษฐีกัน
ไตรภพลิมปพัฒน์ถือเป็นผู้บุกเบิกรายการ Variety ท่านแรกให้กับช่อง สาม รวบรวมความบันเทิงครบทุกแนว รวมไปถึงช่วงทอล์กโชว์ที่มีเอกลักษณ์สุดๆ นั่นก็คือรายการยอดฮิตอย่าง Twilight Show
รายการเดียวในประเทศไทยที่มีความยาวสามชั่วโมงเต็ม
ย้อนกลับไปดูเหมือนจะเห็นพี่โกติมาตอนอายุ สิบสาม
มาตอนเด็กเลยมาถึงแล้วมาเรียกพ่อพ่อพ่อผมบอกฉันไม่ใช่พ่อแกอ่าเออฉันยังจำได้เลยเออพ่อพ่อเนี่ยตัวนิดเดียวเนี่ยดูดีดีตัวจี๊ดเดียวอ่ะนั่นอ่ะคือสมัยนั้นไม่มีตลก และตลกคาเฟ่กำลังจะตายผมเองก็ไปเอาตลกคาเฟ่กลับมาทำเป็นรายการที่ประสบความสำเร็จมากๆมากๆเลย ผมเชื่อว่าท่านดูรายการนี้อยู่เนี่ยท่านคงจะจำได้ว่าท่านได้รับความสุขจากเราขนาดไหนและท่านเชื่อมาทุกๆคนที่ทำงานคิดแบบเดียวกันหมดเลย ว่าเราจะทำให้ดีที่สุดและนั่นคือสัญญาที่เราจะมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับท่านผู้ชมให้ใจเรา กับท่านผู้ชมเพราะ เพราะเหตุผลเดียว เพราะเราคือ ไทยทีวีสีช่องสามครับ